ที่ไหนมีลิง ที่นั่น ก็จะเห็นความซุกซนความว้าวุ่นนะครับ เนี่ยที่เขาลูกช้าง ใกล้ๆร้านค้าคุณยายก็ มีอยู่ฝูงหนึ่ง ชอบแอบมาหยิบมาม่าหยิบอะไรไปกิน ก็ ครบทั้งครอบครัวครับพ่อแม่ลูกหลายๆตัว กลางวันก็จะแอบไปอยู่บนต้นไผ่แบบเนี้ย ซึ่งมันก็จะล่มหน่อย ปกติก็จะเพ่นพ่านกันอยู่บนหลังคาร้าน ก็นั่งกันเป็นกลุ่มเลยเป็นฝูงเลย 4-5 ตัว วันนี้ก็ไปอยู่ตรงต้นไผ่ แต่ก็ยัง ซุกซน วุ่นวายกันอยู่ <laughs> กระโดดข้ามกันไปข้ามกันมาพอมีคนเดินมาใกล้ๆก็ โผล่หัวมาดูทีหนึ่ง เวลามีรถ ของ รถส่งสินค้าอะไรพวกนี้มาจอด ก็ต้องระวังกันให้ดีอะไรที่อยู่หลังกระบะ เจ้าจ่อพวกนี้ก็ จะเข้ามาตรวจเช็ค ตรวจทานนับให้ ทุกๆคันเลย เป็นเรื่องปกติครับมันเป็นลิงป่าเป็นธรรมชาติที่ อยู่ร่วมกันกับมนุษย์ได้เพียงแต่ว่าก็ต้องมีการจัดการ จัดสรรให้ดีว่า จะระวังป้องกันมันยังไง ทั้งเรื่องที่มันชอบเข้ามาหยิบของในร้าน ทั้งเรื่อง อะไรหลายๆอย่างเวลาข้ามถนนรถลาวิ่งผ่านไปมาก็เป็นอันตรายอยู่ ก็คงมีคนดูแลอยู่ฮะ ให้อาหารบ้างคุณยายก็จะเอาอาหารไปวางไว้ให้บ้าง ทุกวันแหละ พวกผักพวกอะไรพวกนี้